โปรแกรมบอลน่าดูคืนนี้โดยสังเวียนสนามหญ้ามาดูบอลวันเสาร์นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับคัดมาให้ 8 คู่ด้วยกันหลายลีกเลยวันนี้ไปเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนครับสำหรับวันนี้คู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้เตะกันเร็วมากเลยนะครับ 1 ทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1และคู่ต่อมาครับวูฟแฮมตันพบกับฟูแล่มคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 อีกเหมือนกันนะครับและคู่ปิดท้ายพรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลพบกับเบรนท์ฟอร์ดตรงนี้อาร์เซนอลก็ฟอร์มร้อนแรงด้วยนะครับแต่เบรนท์ฟอร์ดนี่ก็ผมว่าน่าจะพรุนนะสำหรับวันนี้คู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 2และเราไปดูกันต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่แรกบาเยิร์นมิวนิกพบกับไมน์05ครับคู่นี้เตะกันเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับและผมคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับบาเยิร์นเจอกันทีไรก็โอ้โหไม่ต่ำกว่า 2 และ 3 นะครับสำหรับไมน์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD 36 ครับและปิดท้ายบุนเดสครับอาร์แบไลซิกพบกับดามสตัดคู่นี้เตะกันเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport Extra และเราไปดูกันต่อที่ลาลิก้าสเปนครับก็มีด้วยกัน 2 คู่เหมือนกันนะครับคู่แรกคาดิสครับพบกับแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่ม 15 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport 3 และคู่นี้ครับปิดท้ายลาลิก้าสเปนเนาะคิโรนา FC พบกับโอซาซูน่าครับคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่คิโรนาต้องชนะอย่างเดียวแล้วนะครับเพราะว่าที่ 3 ที่ 4 ก็ไล่จี้มาติดๆแล้วคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport 3และปิดท้ายกันด้วยเซเรียอาอิตาลีโบโลญญาพบกับอินเตอร์มิลานคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับผมว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดสำหรับผู้มาเยือนนะครับเพราะว่าฟอร์มร้อนแรงมากสำหรับอินเตอร์มิลานในช่วงนี้เนาะคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport 3 ครับเป็นไงครับสำหรับโปรแกรมบอลทั้ง 8 คู่วันนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่อยากติดตามทีเด็ดฟุตบอลนะครับผมทำไว้ให้อีกคลิปไปหาดูกันได้ในช่องเลยนะครับทิ้งท้ายอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปทั้งโปรแกรมบอลและทีเด็ดบอลครับวันนี้ขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ